ความรักเนี่ยก็คือเมื่อก่อนไม่ประสบความสำเร็จในความรักเลย ก็เลยทำการนัดผ่านพี่ลูกกอค่ะนัดท่านอาจารย์ผ่านพี่ลูกกอ หลังจากเขียนยันมาเนี่ยก็คือเจอคนที่ใช่และหลังจากนั้นเราก็แต่งงานกันค่ะ งงมาก หลังจากแต่งงานกันมาได้สักพักเนี่ยค่ะ เราก็เริ่มทำธุรกิจเล็กๆ เป็นธุรกิจเบเกอรี่ขึ้นมานะคะ ก็แบบเน้นขายออนไลน์อะไรเงี้ยแต่หลังจากนั้นก็คือมันเริ่มไม่เล็กแล้วค่ะออเดอร์ก็คือถาโถมเข้ามาเยอะมาก ถ้าถามว่ารู้จักกับอาจารย์ไพโรจน์ได้ยังไงนะคะ ก็เกิดจากคุณแม่เนี่ยไปเขียนยันต์ไซส์ครอบครัวมา 789 ค่ะ แล้วก็แบบใส่วันเดือนปีเกิดของเราเข้าไป หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าการเงินก็ดี การงานความรักก็ดี ก็คือการงานเมื่อก่อนก็คือแบบเป็นพนักงานออฟฟิศ แล้วก็มีการสอบเลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คือแบบผ่านฉลุยมากง่ายมาก ส่วนความรักเนี่ยก็คือเมื่อก่อนไม่ประสบความสำเร็จในความรักเลย แต่หลังจากเขียนยันมาเนี่ยก็คือ โห เจอคนที่ใช่ และหลังจากนั้นเราก็แต่งงานกันค่ะ งงมาก หลังจากแต่งงานกันมาได้สักพักเนี่ยค่ะ เราก็เริ่มทำธุรกิจเล็ก ๆ เป็นธุรกิจเบเกอรี่ขึ้นมานะคะ ก็แบบเน้นขายออนไลน์อะไรเงี้ย ตอนแรกกะตั้งใจว่าจะทำเล็ก ๆ แต่หลังจากนั้นก็คือมันเริ่มไม่เล็กแล้วค่ะ ออเดอร์ก็คือถาโถมเข้ามาเยอะมาก ก็เลยแบบอ่ะตัดสินใจกับแฟนว่าเราต้องเขียนยันเนี่ยเป็นของเราเองแล้วนะ ก็เลยทำการนัดผ่านพี่ลูกกอค่ะ นัดท่านอาจารย์ผ่านพี่ลูกกอ พอได้เจออาจารย์เนี่ยโหอาจารย์แบบท่าน friendly กว่าที่คิดมาก ก็คือแบบ ถามอะไรไปหรือขอคำแนะนำคำปรึกษาอะไรไป ท่านก็ให้คำแนะนำคำปรึกษาที่ดีแบบดีมากๆ เรากับแฟนก็เลยรีบตัดสินใจตอนนั้นเลยว่าแบบ เออเราต้องจองแล้วนะ แล้วก็รีบจองกับพี่ลูกกอเลยทันทีค่ะ
ใครสนใจที่ จะเขียนมหายันต์รวย ก็ติดต่อน้องลูกกอได้เลยนะฮะ ถือว่าเป็นเพจแท้ๆดูแลอาจารย์มาหลายปีแล้วนะฮะก็สนใจก็ติดต่อได้เลยครับ